ช่วยด้วยครับ ผมกำลังประสบปัญหาหนักล้อเล่นครับ ผมทำ clickbait เฉยๆ คลิปนี้ไม่ได้มีอะไรมาก ผมอยากแค่มาบอกให้เฉยว่าผมยังมีชีวิตอยู่ แต่ที่หายไปนานสาเหตุมันมีอยู่แค่อย่างเดียวเท่านั้นครับอ่าผมไถฟีดจนไม่เป็นอันกินอันนอน ของมันแน่อยู่แล้วช่วงนี้คอนเทนต์มัน คอนเทนต์มันน่าติดตาม ยกตัวอย่างเช่นหมวยนี่ค่ะและและแล้วก็หมวยนี่ค่ะแต่ช้าก่อนครับที่ผมติดตามคอนเทนต์นี้ไม่ใช่ว่าผมจะดูสาวหมวยน่ารักใส่เสื้อกี่เผา ผมติดตามคอนเทนต์นี้เพราะว่ามันมีดราม่าเอ่อจีนแท้ใส่ชุดนอนทำให้เมื่อผมเจอดราม่านี้เข้าไปเนี่ย ผมนึกถึงตอนผมสมัยเด็ก แล้วเรื่องนี้ก็ไม่เกี่ยวกับจีนไม่จีนด้วยนะ ช่วงคริสต์มาสเนี่ยจะเป็นช่วงที่ชาวคริสต์เขามีปาร์ตี้ happy สังสรรค์และของขวัญกัน ซึ่งโบสถ์แถวบ้านเนี่ยเขาแจกของขวัญกันเว้ย แต่เราเด็กพุทธเราเข้าวัดเข้าวาเราจะมีของขวัญกับเขาได้อย่างไรกัน เรื่องนั้นไม่ยากครับก็แค่เดินดุมๆเข้าโบสถ์ไปวันงานก็พอ ลงชื่ออะไรให้เสร็จสรรพพร้อมรับของครับคืนนี้ เริ่มกิจกรรมครับเอ่อผมจำอะไรวันนั้นไม่ค่อยได้ ผมจำได้แต่เขาจะให้ร่วมร้องเพลงที่ผมไม่รู้ว่าเพลงอะไร และผมก็ผ่านกิจกรรมนั้นมาอย่างง่ายดายเพราะว่าอ่ะถั่วงาถั่วงา จากนั้นเขาก็จะพูดอะไร something ตามด้วยเอ่ออาเมน และกิจกรรมสุดท้ายกิจกรรมที่ผมรอคอยก็มาถึง กิจกรรม give away แก่ผู้ที่เข้าร่วมงาน ซึ่งของรางวัลในงานเนี่ยก็จะมีมีตั๋วเครื่องบิน มีเงิน มีโรงแรม มีโทรศัพท์หม้อหุงข้าวและพัดลม และมันก็แน่อยู่แล้วครับ ด้วยโชคชะตาที่พระพุทธเจ้าให้ผมมาเนี่ย ผมได้พัดลม ได้มาแบบงงๆด้วยนะ คลิปมีแค่นี้แหละ ขอบคุณที่รับชม สาธุครับ